กษัตริย์ไทยมีสนมไม่ห่างเหินกาย เสพสมกำหนัด คนไทยเลี้ยงให้ทุกส่วน อยู่ฮาเร็มกับสนมทั้งหมดทั้งมวล ด้วยภาษีมากหลายที่เยอรมัน นี่ไทยไม่เคยสงบ สยบใต้ตีนกษัตริย์ ทรราชมันข่มเหงและกดขี่ สลาเงินทุกบาทเป็นภาษี เลี้ยงดูกษัตริย์อยู่ดีกินดีจบจนวันตาย
មើលអត់ឃើញទេ
បានធម្មតា
វាបានតែមួយនោះវាអត់បានដល់
នេះចូល
ខ្ញុំរត់ចូលតែវាច្អល់ខ្ញុំច្អល់ហើយក៏ភ្លើងក្នុងឡាននោះ
ទៅវារត់បាត់ហើយ
អត់និយាយបងអត់ឲ្យនិយាយផងទៅវាបតែបន្តក៏វាអត់និយាយ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบกับผมตาเสรีซนคนอีสานอีกแล้วครับในตอนที่ชื่อว่ารัฐธรรมนูญอยากให้ประชาชนเป็นใหญ่แต่บ่อยากให้ประชาชนรับรู้ครับพี่น้องครับ ก่อนสิไปฟังซอยนะครับ ซอยรัฐธรรมนูญอยากให้ประชาชนเป็นใหญ่แต่กรรมาธิการอภิปรายกันจังได้ ไล่นักข่าวออกจากห้องครับพี่น้องเอ้ยจังสิกับว่าซอยเด้อครับเด้อเหตุเกิดมื้อนี้วันที่4มิถุนายน2558ในห้องประชุมกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญที่กำลังมีการอภิปรายกันอยู่ ก็ตกลงกันแล้วก็กรรมาธิการก็ไล่นักข่าวก็สื่อมวลชนออกจากห้องไปครับพ่อแม่พี่น้อง ด้วยเหตุผล3ข้อ ข้อที่1ก็คือบอกว่าเพื่อความเป็นอิสระและบ่ให้กรรมาธิการรู้สึกถูกกดดัน ข้อที่2ครับบางประเด็นยังบ่ตกผลึกอาจสิมีเนื้อหาพาดพิงบุคคลที่3ครับพี่น้อง ข้อที่3ครับบอกว่าการประชุมคันได้ผลสรุปแล้วนี่เดี๋ยวสิให้โฆษกกรรมาธิการออกมาแถลงข่าวเพิ่นว่าจังซั่น นี่บ่ครับบวรศักดิ์อุวรรณโณที่บอกว่าอยากให้ประชาชนเป็นใหญ่อยากให้ประชาชนมีส่วนร่วมไล่สื่อมวลชนก่อนเลยเป็นอันดับแรกบ่ให้สื่อมวลชนเข้าไปฟังบ่ให้สื่อมวลชนเข้าไปนำเสนอการอภิปรายของกรรมาธิการให้ประชาชนรับรู้รับทราบบ่คิดว่าประชาชนเขาสิอยากรับรู้แน่บ่ครับ ประชาชนแบบผมก็ติดตามรัฐธรรมนูญอยากฮู้ว่ารัฐธรรมนูญเห็บหมาฉบับนี้สิสอดแทรกอำนาจไว้ตรงใดสิสอดแทรกอำนาจสอดใส่อำนาจไว้ให้คสช.ไว้ตรงใดสิอันเอาสัดส่วนจังใดของสภาขับเคลื่อนปฏิรูปประเทศที่สิมีคสช.คลมสนชสปช.เข้าไปดำรงตำแหน่งเข้าไปสืบทอดอำนาจมืดอันนี้ต่อไปคนอย่างผมก็อยากฮู้คือกันครับว่าคสช.กำลังเฮ็ดอีหยังอยู่ นี่บ่ครับอยากให้ประชาชนเป็นใหญ่นี่บ่ครับอยากให้ประชาชนมีส่วนร่วมเริ่มจากการไล่สื่อมวลชนออกไปบ่ให้ประชาชนหูปิดหูปิดตาปิดปากปิดจมูกปิดเบิดนั่นละถุงมาคุ้มโลดซะ บักบวรศักดิ์ คันบริสุทธิ์ใจสิย่านอีหยังเจ้าของสิย่านอีหยัง อันผมได้ยินคำเว้านี่บริสุทธิ์ใจอยู่แล้วสิกลัวอีหยังคันกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญบริสุทธิ์ใจว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เฮ็ดเพื่อประชาชนมีผลประโยชน์เพื่อประชาชนกรรมาธิการคือขี่ใจน้อยบ่กล้าให้สื่อมวลชนเข้าไปฟังครับ หรือว่ากรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญกำลังสิสอดใส่อีหยังลงไปในรัฐธรรมนูญบ่อยากให้ประชาชนฮู้แม่นบ่ก็เลยไล่สื่อมวลชนออกไป ไผฟังไผก็ฮู้ครับพ่อแม่พี่น้องว่าสปช.และกรรมาธิการชุดนี้บ่ได้มีความจริงใจกับประชาชน เป็นเพียงขี้ข้าหับใส่คสช.เฮ็ดตามคำสั่งของคสช.เป็นธงที่คสช.ตั้งไว้ แล้วก็บอกว่าบ่เกี่ยวข้องกันมื้อนี้ก็คสช.ก็บอกว่าโอ้ยการร่างรัฐธรรมนูญนี่เป็นเรื่องของกรรมาธิการบ่ได้เกี่ยวกับคสช.มันบ่เกี่ยวได้จังใดบักคสช.สิเว้าให้ฟังเด้อพี่น้อง มันปล้นอำนาจ มาจากรัฐบาลพลเรือนวันที่22พฤษภาคม2557มันรัฐประหารมามันปล้นมามันบ่ได้ผ่านการเลือกตั้งมาจากนั้นคสช.ก็ตั้งสปช.ตั้งสนช.ตั้งคลม.และตอนนี้อำนาจของประเทศไทยทุกอำนาจอยู่ใต้คสช.สิบอกว่าบ่เกี่ยวข้องกับคสช.มันเป็นไปบ่ได้ดอกนั่นเกี่ยวข้องกันอยู่ และแม่นหยังว่ารัฐธรรมนูญนี่คนจึงต้องฮู้ เพราะว่ารัฐธรรมนูญนี่คือหัวใจ คือแก่นของกฎหมายคือหลักของกฎหมายของประเทศไทย คันรัฐธรรมนูญดีเฮ็ดเพื่อประชาชนประชาชนก็สิได้ประโยชน์จากรัฐธรรมนูญใหม่ แต่คันรัฐธรรมนูญสอดใส่สอดแทรกอำนาจมืดเข้าไป ประชาชนก็สิบ่ได้ประโยชน์จากรัฐธรรมนูญใหม่ที่กำลังสิออกมาครับ เพราะว่ารัฐธรรมนูญนั้นเป็นหลักเอาไว้ใส่ยึดเหนี่ยวปฏิบัติกับประชาชนในรัฐ ดังนั้นการบ่อยากให้สื่อมวลชนเปิดเผยเรื่องรัฐธรรมนูญให้คนฮู้ จึงเป็นเรื่องของการมกเม็ดเป็นเรื่องของการอันลบซ่อนบ่จริงใจครับพ่อแม่พี่น้อง ลองคิดเบิ่งก็ได้ ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นอย่างไรเฮ็ดอันประชาสำรวจประชามติคือกันตอนแรกที่เพิ่นสำรวจความคิดเห็นกันก็จำกัดอยู่เฉพาะคนบางกลุ่ม กลุ่มน้อยๆเท่านั้นแหละครับ 70,000 กว่าคนเฮ็ดเวทีมาแล้วก็เอามาล่างจริงๆคน 70,000 คนเอาไปนั่นก็เป็นแค่อันไปเป็นตาประทับให้ซื่อๆเพราะว่าเขาเฮ็ดกันมาแล้วเขาเตรียมกันมาแล้วเขาแค่เอาจัดเวทีมาพ่อได้อ้างว่าให้มีประชาชนเข้ามาเท่านั้นล่ะ และล่าสุดเวทีที่ขอนแก่น กำนันผู้ใหญ่บ้านถือป้ายคัดค้านบอกว่าโอ้ยนี่คัดค้านรัฐธรรมนูญโดยกรรมาธิการที่กำลังร่างอยู่เกิดอีหยังขึ้นกับกำนันผู้ใหญ่บ้านกลุ่มนั้นจังหวัดขอนแก่นฮู้บ่ครับ ถึงทหารจับเข้าไปปรับทัศนคติครับพ่อแม่พี่น้องนี่บ่ครับอยากให้ประชาชนเป็นใหญ่นี่บ่ครับอยากสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน อยากฝากถึงบวรศักดิ์อุวรรณโณกับวิษณุเครืองามสองนักวิชาการที่ร่างรัฐธรรมนูญมาตั้งแต่ปี 2540 2550 แล้วก็ล่าสุดคือ 2558 ที่กำลังร่างอยู่ พวกท่านกำลังเอาความหูความสามารถทางวิชาการทางกฎหมายไปฮับไส้โจรปล้นอำนาจประชาชน ไปฮับไส้คนที่ยึดอำนาจและใส่อำนาจในทางที่ผิด จังสิบ่ครับอยากให้ประชาชนเป็นใหญ่จังสิบ่ครับอยากให้ประชาชนมีส่วนร่วม ผมขอให้สองคนนี้ฮู้จักละอายแก่ใจของเจ้าของแน่ละอายในความเป็นนักวิชาการที่ร่ำเรียนมาสูงของเจ้าของแน่แต่ไปหับใส่อำนาจซัวอำนาจที่มาบ่ได้มาจากการเลือกของประชาชน ครับฝากไปให้ละอายแก่ใจแล้วก็ให้ตระหนักไว้ว่า อำนาจที่ได้มาจากการรัฐประหารบ่แม่นหลักกฎหมายบ่แม่นอำนาจที่ประชาชนส่วนใหญ่เขายอมรับ คันอยากฮู้ ว่าเป็นจังไดบักประยุทธ์ล่องเลือกตั้งบักบวรศักดิ์ล่องเลือกตั้งบักวิษณุล่องเลือกตั้งลองเบิงว่าประชาชนสิเลือกบ่ต้องมาอยู่ใส่อำนาจภายใต้กระบอกปืนที่กดประชาชนไว้แล้วบอกว่าเจ้าของมีอำนาจและอยากให้ประชาชนเป็นใหญ่และมีส่วนร่วมเข้าใจบ่ อยากฝากไว้แค่นี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องครับซอยกันบอกบักวิษณุกับบักบวรศักดิ์กับข้อสชนำด้วยครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วพบกับผมตาเสรีส้นคนอีสานในคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับมื้อนี้มาพบกับผมตาเสรีส้นคนอีสานอีกแล้วครับมื้อนี้สิมาด่าบักประยุทธ์นี่มันพึ่งเว้าว่าโอ้ยอันยาด่าคนผมนี่เป็นคนบ่ค่อยมีไผฮักดอกผมไปบังคับไผให้มาฮักผมบ่ได้แต่ว่าอันยาด่าอย่าให้อย่าว่าให้กับประเทศชาติเด้อเพิ่นว่าจังซั่นโอ้ยโอ้ยโอ้ยบักประยุทธ์มึงกลับไปเล่นบวกน้ำข้วยบ้านมึงไปยำยาเล่นไป ไผที่เขาด่ากันอยู่คู่มือนี่เขาบ่ได้ด่าประเทศชาติเขาด่าที่มึงบริหารประเทศบ่ได้มึงมันซัวมึงมันโง่มึงมันดีแต่ปากบักประยุทธ์โอ้ยบักนักกูแห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยาโอ้ยมึงบริหารบ่ได้คนเขาก็ด่ามึงเข้าใจบ่สำนึกบ่จือบ่อยากสิด่ามึงซื่อๆนี่ล่ะบักซัวบักภาคไปยำยากับคุ้ยแถวบ้านมึงนั่นบักประยุทธ์แค่นี้ล่ะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
กษัตริย์ไทยมีสนมไม่ห่างเหินกาย เสพสมกำหนัด คนไทยเลี้ยงให้ทุกส่วน อยู่ฮาเร็มกับสนมทั้งหมดทั้งมวล ด้วยภาษีมากหลายที่เยอรมัน นี่ไทยไม่เคยสงบ สยบใต้ตีนกษัตริย์ทรราชมันข่มเหงและกดขี่ สละเงินทุกบาทเป็นภาษี เลี้ยงดูกษัตริย์อยู่ดีกินดีจบจนวันตาย
สวัสดีค่ะไอเสี่ยโอ กู อยู่ประเทศเยอรมนีเหมือนมึง มึงสั่งลูกน้องมึง กูไม่รู้ว่ามึงสั่งใครเสคอกเสควยเสแตด มึงไปอุ้มวันเฉลิม มึงโหดเหี้ยมเกินมนุษย์ มึงเป็นกษัตริย์วิปลาส มึงเป็นกษัตริย์ฆาตกร กูอยู่ประเทศเยอรมนีเหมือนมึง มึงมาเลย มึงกล้าอุ้มกูไหม กูอยู่เมืองไอซ์นักฟรีเดนสตราเซอร์สไวถนนฟรีเดน บ้านเลขที่2มึงมา มึงอย่ามาใช้อำนาจบาตรใหญ่ละเมิดอธิปไตยประเทศสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ที่นี่ไม่มีกษัตริย์ มึงจำไว้ไอ้เสี่ยโอ มึงจะมายิ่งใหญ่ไม่ได้ ประชาชนคนเยอรมันเขายังประท้วงมึงเลย มึง ใช้จ่ายภาษีคนไทยไม่พอ มึงยังต้องให้ทางการเยอรมันไปจ่ายค่าความคุ้มครองให้กับมึงอีกไอ้สัตว์ มึงเลวเกินมนุษย์มนาแล้ว เดี๋ยวมึงเจอกู มีประท้วงที่ไหนกูจะไปที่นั่นไอ้เสี่ยโอ กูเกลียดมึง กูพร้อมลุย กูพูดเลย กูมี จรรยายิ้มประเสริฐฟินแลนด์เดี๋ยวไม่พูดเยอะคือพวกกูเนี่ยต่อต้านระบอบกษัตริย์อยู่แล้ว มึงต้องโดนกิโยตินสักวันน่ะไอสัตว์
กษัตริย์ไทยมีสนมไม่ห่างเหินกาย เสพสมกำหนัด คนไทยเลี้ยงให้ทุกส่วน อยู่ฮาเร็มกับสนมทั้งหมดทั้งมวล ด้วยภาษีมากหลายที่เยอรมัน นี่ไทยไม่เคยสงบ สยบใต้ตีนกษัตริย์ทรราชมันข่มเหงและกดขี่ สละเงินทุกบาทเป็นภาษี เลี้ยงดูกษัตริย์อยู่ดีกินดีจบจนวันตาย